ลูกค้าหลายท่านนะครับสงสัยว่าสายของแท่นชาร์จ BLISSTECH นะครับที่มันยาว แปดสิบ เซนเนี่ยมันจะใช้งานได้ครอบคลุมไหมนะครับสำหรับรถใครนะครับที่มีรูเสียบอยู่ทางคอนโซลกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับด้วยความยาวสายถึง แปดสิบ เซนอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูดึงสายของเขาออกมานะครับจะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ทางฝั่งคนขับนะครับเวลาจะชาร์จแบตนะโทรศัพท์จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ตรงนี้นะครับสายยังเหลือใครที่นั่งเบาะหลังนะครับรถกระบะก็จะถึงประมาณแถวๆนี้นี่สามารถใช้ได้เลยอ่าใช้เสร็จก็กระตุกเก็บ ปุ๊บส่วนรถใครที่มีรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งคนนั่งเนี่ยเวลาเราใช้งานเสียบเข้าไปตัวนี้เนี่ยเวลาเราเสียบใช้งานนะครับตัวสายเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณถึงตรงคอนโซลนะครับโซนกลางเนี่ยจะใช้งานได้แล้วก็โซนนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันสำหรับใครที่ติดที่จับโทรศัพท์บริเวณแถวๆนี้นะครับติดตรงกระจกแล้วลงมาตรงนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถเสียบได้ถามว่าเสียบถึงฝั่งนู้นไหมนะครับไม่แนะนำนะครับมันจะไม่ถึงนะถ้าใครที่มีช่องเสียบชาร์จอยู่ฝั่งคนนั่งตรงนี้เนี่ยแบบเนี้ยสายแปดสิบเซนนะครับย้ายที่จับมือถือมาไว้โซนแถวๆนี้ลงมาตรงนี้เนี่ยแค่นี้พอดีนะครับเสียบได้เลยเหลือด้วยนะครับผมนี่สายเวลาใช้เสร็จแล้วก็เก็บ ปุ๊บได้เลยแค่นี้นะครับ